วันนี้แหละครับเราจะได้ดูกัน
แล้วก็
กรรมการพิเศษของเราฮะ
กรรมการแต่ละคนเคยมีตำหนิมาอยู่แล้วทั้งนั้นเคยมาอยู่รายการแล้วก็
คือโดนโดนในพวกนั้นตำหนิมา วันนี้ก็เป็นโอกาสล้างตา
ผมโดนมาเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไม่เน้นว่าใครจะร้องเพราะใครจะร้องยังไงใครจะทำอะไรยังไงผมไม่สนใจ
เฮ้ยมันเงาเสียงไง
ไม่เกี่ยวครับวันนี้ผมจะเอาคืนนั่นแหละมุมมันแรงครับทำผมแรงแค่ไหนผมเอาคืนแค่นั้น
เดี๋ยวก่อนเอางี้ดีกว่ามีกรรมการคนไหนที่คุณคุณเกลียดเกลียดเป็นพิเศษ
อย่าใช้คำนั้น
อะไรฮะ
อาจจะไม่สนิทอาจจะอะไรไม่ต้องขนาดเกลียดกัน
มีคนไหนที่คุณอาฆาตเป็นพิเศษ
หนักกว่าเดิมอีก
แรงไปเหรอ
หนักกว่าเดิมอีกเขาใช้
รายการรอบล่าสุดที่ผมมาเงาเสียงกับคุณเบลคณิษฐา เขาไม่ได้คอมเมนต์
เบลคณิษฐาใครใครเบลคณิษฐาแฟนแฟน
ใช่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 
ไปไหนวะไปไหน
กูชิแกงกูชิแกงกูชิแกง ใส่แว่นยืนอยู่ตรงนั้น
มีคนไหนที่คุณไม่ไม่ค่อยชอบไหม
ให้เลือกมาคนหนึ่ง
เมียคุณนุ้ยครับเมียคุณนุ้ยครับ
ฮะ
เมียคุณนุ้ยเชิญยิ้มครับ
เอาแล้วแล้วที่ชอบที่สุด
ที่ชอบชอบ
คนเหมือนคนจีนนะครับ
เหมือนคนจีนพี่ไก่
ใช่ใช่เขาชอบเขาชอบทำให้ผมรู้สึกดี
ทำไมกล้องพูดไปแล้วเอามือทัดหูไปด้วยเลยครับ
เคยแค้นเคืองอะไรกับกรรมการเราไหม
ไม่เคยมี
ไม่เคยมีเนี่ยเขามาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรคุณก้องคุณดูเขาสิ
รักและหวังดีกับทุกคนครับ
นี่ดูสิ เราเนี่ย
ครับ
พี่กิ๊ก
อะไร
ไอ้โลกสวยไม่เอาต้องมีสักคนหนึ่ง
ผมชอบทุกคนแต่ว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะขออนุญาตนำเลื่อยมาตัดขานิดหน่อยอะไรเงี้ยนะเป็นคนที่ใช้สเต็ปเยอะสุดบนเวทีนี้
ใช้สเต็ปคืออะไรวะสเต็ป
ไม่แน่ใจว่าเขาแต่งเป็นศิลปินคนไหน
กรรมการเรามี
แต่เห็นเขาเดินมาแล้วขาแกว่ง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 แบบนี้เลย เดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวต้องรอดู
รอดูรอดูรอดูนะท่านออกมาแล้วคุณซานี่ครับ ซานี่เนี่ยน่าจะเคยมารายการเรา
เคยมา
หลายครั้งแต่เป็นกรรมการ
เคยมา
อาจจะไม่ได้เคยเป็นศิลปินตรงนั้นนะเป็นไหม
ยังไม่เคยเป็นแต่เคยออกมาเป็นคนร้องเป็น
เคยมาแข่ง
อ่า
ของคุณตั๊กสิริพร
ไอ้ยา
เหรอ
แล้ววันนี้ก็นั่งประจำที่เขาบอกเลยว่าพี่ตั๊กกลับไปเลยค่ะเดี๋ยวเป็นตลอดให้
โอ้ยตั๊กตั๊กโจทย์เยอะ
สิริพรสามคนแล้ว
สามคนออกสิริพร
แต่หนูยังมีคนที่หนูไม่ค่อยพอใจเขาอีกคนหนึ่ง
ไม่ชอบเรียกว่าเกลียดเรียกว่าอาฆาต
ค่ะคุณอนุวัฒน์จัดให้คุณอนุวัฒน์จัดให้ เขาชอบเอาคีย์ที่ฉันไม่ใช้ค่ะเวลาเขาหาอะไรไม่เจอเขางมงมหาอะไรไม่เจอพอหนูร้องขึ้นมาเขาจะชิงชิงเอาคีย์หนูไปก่อน
อนุวัฒน์เป็นคอมเมนต์
ใช่
อยู่ใกล้ใกล้ๆเขา
ให้คุณขึ้นเสียงให้แล้วก็จะได้ร้องคีย์นั้น
วันนี้รอมาเล่นเขาเต็มที่ค่ะบอกคุณอนุวัฒน์เลยว่าวันนี้ซานิจัดให้ซานิจัดให้
โอเคแล้วเรามาครับพี่ถามจริงนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันพี่เกลียดคนไหนพี่เกลียดคนไหน
ไม่ไม่มีไม่มีผม
อ๋อไม่เกี่ยว
รักน้องทุกคนรักน้องทุกคน
นี่ไง
ไม่อะพี่แอลต้องเลือกมาคนหนึ่งดิชอบน้อยสุด
ความชอบมันจะไม่เหมือนกัน
มันไม่มีทางเท่ากันหรอก
อาจจะเป็นนักมวยนักมวย
ว้า สมจิตจงจอหอ
มันขี้โม้นะพี่
ไม่รู้นักมวย
มันขี้โม้
แต่เขาก่อนที่สมจิตเขาร้องเขาทำได้ดีนะ
อ่าแล้ววันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่ทราบ
ไม่เป็นอะไร
ยังไม่เห็น
ไม่รู้เหมือนกันผมยังไม่เห็นเหมือนกันรอดูนักมวยรอดู
เป็นอะไร
เดี๋ยวรอดูนักมวย
โอเคครับท่านสุดท้ายคุณเป็กกี้ศรีธัญญา เป็กกี้ เป็กกี้นี่น่าจะ
เป็กกี้นี่โดนโดนมาเยอะมาแข่งอ่ะ
วันนี้นอกจากเป็นความแค้นส่วนตัวของดิฉันแล้วดิฉันยังมาเป็นตัวแทนของคนที่เคยมาแข่งบนเวทีนี้นับล้านชีวิตที่คุณคอมเมนต์กันไว้
เอาละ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 
เอาแบบที่ไม่เป็นอริก่อนดิฉันสงสารเขามากเลยทำงานด้วยกันด้วยคุณอนุวัฒน์แล้วตอนซ้อมนี่ก็ดันดันมาเจอตอนเขาซ้อมพอดีนักดนตรีชมก็ไม่เสียงเดียวเลยนะเฮ้ยเอาไงดีวะพวกเราเฮ้ยเอาไงดีวะพวกเรา
แต่อย่าไปสบประมาทเขาตอนเขาร้องผมเห็นโอ้โหทีมงงทีมงานยกมือกันให้เต็มเลย
ชอบชอบ
นิ้วโป้ง
ครับใช่ยกนิ้วแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับ
แต่วันนี้เขาไปผ่าตัดดวงตามาเลยเพื่อให้เหมือนศิลปินต้นแบบ
มันเป็นยังไง
บอกเลยไม่ยกเห็นนี่ใจสั่น
โอ้โหหวานเชื่อม
ตาหวาน
ตาหวาน
ดูเหอะตาคนหรือหอยแครงตาคนหรือหอยแครงเอาจริง ส่วนคณะกรรมการทุกคนที่เหลืออยู่ที่เคยคอมเมนต์ดิฉันอย่าหวังว่าจะได้สีเขียวอย่าหวังว่าจะได้สีเขียว บอกเลยดิฉันจะ
มีน้ำเงินกับแดง
กับแดงอีบ้า